แคบๆเนาะ
ร้าน ดี ไอ วาย ครับ ไฟแคมป์นะ ไฟฉายใส่หัว อุปกรณ์แต่งรถนะ อันนี้ที่พิงหลัง ร้อยเก้าเก้า อันนี้ละสามสิบสามบาท ผม รองพื้น จะพิงมันจะนิ่มเนาะ สามสิบสามบาท เบาะจักรยาน อุปกรณ์คอมพิวเตอร์เมาส์ครับ นี่หายสาย ยู เอส บี สาย ยู เอส บี สาย ยู เอส บี น็อตตะปูครับ ร้าน ดี ไอ วาย สิบห้าบาท ตะขอ ปุ๊ก โซนนี้เป็นโซน อุปกรณ์ใช้ในครัวเรือนนะ อุปกรณ์ช่าง นี่เป็นกาว
ชิวแม่ เจ๊ชิวแม่
ปืนยิงซิลิโคน ร้อยเก้าบาทเองนะ โซนเบ็ดเตล็ด ของใช้ในครัวเรือน ผ้าเช็ดมือ ผ้าเช็ดเท้า เออของเยอะครับ ร้าน ดี ไอ วาย
อันนี้มันเล็กเอาใหญ่ไหม
นี่ไง นี่ไงผ้าเย็น
อันนี้มันก็ไวรัสเก้าสิบเก้า
นี่อะไรมันล็อกมันนี่ได้ปิดได้
อันนี้ก็มันปิดไม่ได้นี่
ไม่ได้ดึงแล้วก็ระเหยเลย
เอาไหนเอาแบบนี้เนี่ย
มีได้มีซิปด้วย
ไหน
อืมกันไกลนี่ ครบทุกอย่างอ่ะ
เท่าไหร่สิบสองบาทเองเนี่ย ดีไหมฮะ
อืมที่ไม่ดี
โน ถ้าเจอมันต้องอยากได้นะ
อะไร เราดินสอสิ เราไม่ได้ใช้ดินสอแล้ว
นี่แม่
เลยไว
อยากได้อ่ะ
คืออะไร คืออะไร
ที่เราก็มีสอ
เอ้าหนูจะใช้ดินสออยู่เหรอ
มันใหญ่แค่ ไม่ได้ใช้สองที่ปีหน้าขึ้นปห้าไม่
อยากได้แบบไฟฟ้า
หึ
ใช้แล้ว
มันใช้ปากกาไม่ใช่เหรอ
จริงเรียกแบบกันอยู่
อือ
นี่ตอนนี้มันใช้สออยู่นะ
เออ มันเตลิดแล้ว
เวลาสอบไง
อืม อุปกรณ์เรียนครับเคียงเขียน โซนนี้ครับโอ้ยาวมากครับ จากโซนไปโซนโซนหนึ่ง ไหนดูสิเอามาดูสิ นี่หมวกอะไรสวยจังเลย
เท่าไหร่นะเอาไหม
ไม่เอา มันไม่สวย
เอา
เส้นนะ
ไอ้เพกไปไหน ร้านอยู่ เซฟวันเนาะ ไอ้ขนมก็มีนี่
มันเท่าไหร่ เส้นคือ มีถั่ว
ทำไมมันไม่ได้ เดี๋ยวต้องเอานี้
โอ้มีที่เช็คราคาด้วยนะ
วิแม่อยากได้นี้อ่ะ ไม่เอาดีกว่า
นะ
ได้ไปนะ
บาร์โค้ดมันตรงสิตรงตัวเลขอ่ะ
มันทำให้แม่ มันทำให้
ไม่ได้มันเจ็บไม่ได้ดิ
ป๊อก ป๊อก
ไม่เห็นขึ้นราคาเลย
ไม่เป็นเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
พอแล้วลูกนี้ แดม
ไม่อยากไปเยอะต้อง ให้สีแดงมาตรงคิวบาร์แม่
อืม คิวอาร์
ก็มีเลเซอร์
เส้นสีแดง
ยี่สิบห้าบาท
เออ
ให้เส้นสีแดงมาตรงอ่ะ
แสงเลเซอร์เขามีอยู่นะ
อันนี้กี่บาทอ่ะ นี่กี่บาท
เล่นกันใหญ่แล้วครับเล่นกันใหญ่แล้ว
เป็น error แล้วทิ้ง
เจอของเล่นใหม่แล้ว
อ๋อหนูใส่แล้วนะไม่ถูก คิว อาร์ ต้องฝั่งนี้
อ๋อ ไปแล้วไป จังไป
เดี๋ยววันนี้เราจะไปหาของกินเซฟวันเนาะ ไม่ได้เดินนานนะครับช่วงโควิดระบาดก็ไม่ได้มาเลย อันนี้ก็ เป็นครั้งแรกครับหลังจากที่โควิดรอบสองระบาด ช่วงนี้ก็เริ่มซาซาแล้วแหละ วันนี้มาตะมันวันหน่อยเด้อ บรรยากาศเซฟวันนะครับ ทำไมมันซูมไม่ได้อีกแล้วกล้องพ่อ ไม่ได้อีกแหละ
เพราะต้องกดตรงจอมันก่อนต้องกดจอ
อาหารแห้งครับพี่น้อง เสียงดวง ไปดูซิว่าเมนูใหม่ๆวันนี้ที่ตลาดเซฟวันมีอะไรบ้างครับ ไม่เดินนานนะ นี่ก็ปลาทอดร้านแรก อันนี้สองตัวเก้าสิบบาท โอ้ยแสบแต่เลี้ยงอยู่หุ้ย ปลาตะเพียนปลานิลทอด หกสิบบาท อันนี้ก็ปลาไม่มีกั้ง อาหารเยอะมากครับ ตลาดเซวัน แต่ว่าช่วงนี้มันแดดยังร้อนอยู่นะ แม่ค้าบางเจ้าก็ยังไม่มาตั้ง น้ำพริกหมู หมากขามเทศ
ทำเดนนอนไทยหวานมันจ้า
ชิมชิม อะไรกินอะไรกินดีเนาะวันนี้เนาะ ขนมปังเนาะ ขนมปังปิ้งสตรอเบอรี่โอ้ลูกโตเท่าไหร่แปดสิบบาท ร้อยสี่สิบร้อยยี่สิบ ลูกโตๆเลยเนาะ ร้านหายค่อนข้างเยอะเนาะ แสดงยังไม่เปิดเต็มรูปแบบเท่าไหร่นะ สีสันบรรยากาศตลาดเซฟวันครับ วันนี้วันที่ ที่เท่าไหร่แล้ววะ ที่ห้าที่หกหรือยัง วันอาทิตย์เนาะ
ลงไปทางนั้นดูมันอาจจะ
ทางไหนทางไหนทางไหน ทางไหน
ไปหาจองพ่อไปหาจองที่ไปก่อน
ยากิซาบะ ยี่สิบบาท
ผสมรูปแบบ
ไม่หวาน
นัวไหม ถ้างั้น
อะไร
เอาสามสิบบาทเลยค่ะ
มีคนละครึ่งด้วย
แต่ว่าหมดแล้ว ขอตังค์หมด
เอาไส้เค็มด้วยนะคะ
โอ้หอมมันนี่อยู่เรียกว่า
ก็นี่ไงเคยกินไหม ไม่กินกับน้องที่จะ
กลิ่นหอมมาจากไหนอยู่ที่นี่ เกิดขี้ทางใครเนาะเหลียงไม่คุย
เค็มก็เป็นอ่ามันโป้ยค่ะ ไปทางนู้นนะ
ยำป้าแอ๋วโอ้ร้านยำตอนนี้ แซลมอน ชิ้นโตๆ กล่องยี่สิบบาท ผัดไทย ขนมปัง หางโตๆใหญ่ๆนี่ไง หางหมูไหม หนู เอาหางหมูไหม
เอาที่นี่ที่จะลืมเอาปลาหมึก
อ๋อ คอห่านครับ
อันนี้ไม่ไข่นะคะอันนี้ไข่ เอาแบบไม่นั่นได้สองไม้ แบบไม่ทา
แซลมอน เอาชิ้นใหญ่แต่เปิดทำไม
เอาไหม
พอไหม
เอาเลย
นี่
ว้าเอาไม่ได้
หมึกนี่เท่ากันหมดใช่ไหมคะ
ไขมัน ข้าวแกงเนาะร้านนี้เนาะ ครัวนี่ ข้าวเยอะแยะเลย
พ่อกินก้อยพ่อ
ไส้กรอกหมูแดดเดียว
พ่อกินก้อยกุ้งเต้นพ่อ
ไหน นี่ไงสดๆนี่ไง กุ้งเลี้ยงครับสดๆอย่างนี้เลย โอ้เขาท่าเขาท่า กุ้งเขาทำสดๆกันอย่างนี้เลยนะ
เดี๋ยวกินเรา
เดี๋ยวนี้แซม
เราจะพอตังค์พ่อตังค์พ่ออยู่ตัว
เดินเดินดูกัน
หอมไหมพ่อ
โอ้หัวหมู
หอมไหม กินไหม
ไปเรื่อยกัน
อันนี้อันละร้อย
ปลาตัวใหญ่แถวแซม
ก็กินไหมล่ะ
สามร้อยเจ็ดสิบสองร้อย ปลาหมอยักษ์ ตัวละห้าสิบบาทเลยนะ ตัวใหญ่จริง กินอะไรเนาะนี่เนาะ
กะเพราไหมพ่อ
เฮ้ยกะเพรานี่ไง นี่ไง ชอบกินกะเพราไง เขามีข้าวเลยเนาะ เอานี่แหละง่ายดี ไข่เยิ้มๆไหมพี่แซม
เอาไข่สุกหรือไข่แบบไม่ค่อยสุก เอาไข่สุกหรือไข่ไม่ค่อยสุก
ไม่สุก เนี่ยเยิ้มๆเนี่ย
ที่รับช้อนได้ไหมคะ
นี่แซม
แม่แบ่งเอาคนละเอาคนละห้าใช่ไหม คนละห้าชิ้นเลยอ่ะ
แผงผลไม้ ขามเทียดโอ้แตงโมคือหวานแต่หวานนี่แหละ ไรเม็ดเลยไม่มีเม็ดเลยเนาะ
ใช่
อือเหรอ
โอเคโอ้พ่อ
ที่ว่าเม็ดไม่มี
เม็ดก็ดี
เปียงละสิบห้าบาท โอ้ลูกสวยเนี่ยมันแดงสวยดีแท้
ไม่กิน
โอ้แดงฉ่ำเลย
มันในกล้องมันสี
โอ้เป็นกับป้องเราเป็นกับป้องเราวะ
ไม่ต้องไปหาข้าวน้องเอง
น่าจะสิบห้า
อันนี้ยี่สิบบาทครับโอ้ย
และค่ะ ยังมีเม็ดอยู่เลย
ว่าเป็น บ่เขาทานหรอกว่าแซ่บ นมมันจะกินคือยี่กินแบบ ซื้อมาตอนกลางวันเนี่ยไหม หน้าผมแดงอย่างเงี้ยเป็นกระป๋องหรือเป็นอะไร หนูหน้าหนูแดงไหม ไม่แดงเลยหน้าพ่อแดง
หนังแดงอ่ะ
เป็นกระป๋องปะ
พ่อสองปากเลย
นะ
หนังแดง
ข้างหลังก็เป็นร้านวสันต์ครับ ปลาหมึก เปลี่ยนบรรยากาศมากินข้าวเซวันหน่อย
กินมดกินมด
ปลาหมึกใครเนี่ย
ว้าว
ฮะ ของใครนะ ฮะ ทำไมไม่กินในมดเลยยายไปเรื่อยแล้วพ่อถือไว้อย่างงี้เนี่ย พ่อถือไว้มันจะเข้าปากพ่อเลย
ก็ไม่ไม่เอากับพ่อแทนแทน
มันจะเข้าปากพ่อ
บอกไม่ซื้อข้าวนี่
พ่อบอกให้เอาก็ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ก็ซื้อนี่มาแล้วไหมเอามาผม
เอาโป๊
ของอร่อยไม่รู้จัก
ไปเอาผัดนั้นไหม
อะไรกัน
ผัดไอ
โอ้ยเสียความรู้สึกก็อันนี้วะพี่น้องนะว่าแซ่บแก้วง่ายเสีย
โอ้ยของเนี่ย ที่เด็กแจ้งไงเตา
นัวนี่เอาน้ำสตรอเบอรี่ยิ่งจะไปกันใหญ่
ที่เตา
อันนี้เป็น เคยไปกินอยู่
หนึ่ง
หนองคายนะพี่น้อง ร้านนั้นแซ่บวะมื่อนี้ก็ลอง
ผัดแดง
จัดอยู่ ตลาดเซฟวันดูครับ
โคราชโคราช อืมเดี๋ยวมันจะชิ้นใหญ่เลย
เขาจะไม่เขากินหรอกจะกินคนเดียวได้ใช่ไหม เออพี่แจมเอา
ยกเว้นหอยเชลล์กับ
หอยเชลล์และปลาหมึกครับ อืม
อือหือ เหนียวมาก
ยกเว้นหอยเชลล์กับไอ้ กุ้ง
ไม่ใช่หอยเชลล์ ปลาหมึก
อืม
อืมอร่อยสุดยอดเลย
เนี่ย
นะครับ มันมีหอยเชลล์ด้วย
ก็เขามองไม่เห็นมันก้อนนี้อ่ะ
อะไร
อยากนึกว่าชิ้นละสิบบาท
เอาของเราซื้อมาแค่นี้พอ
อืม
<laughs>
ไม่ได้ซื้อข้าวเลย
ไม่มัน
นี่ไง
ไม่พอก็เดินไปใกล้นี่เยอะแยะไป
รู้อยู่นึกว่าเราซื้อเยอะกว่านี้ไงก็เลยไม่ซื้อ
นั่นอ่ะ
แต่รู้ว่าซื้อแค่นี้เนาะ
ไปซื้อของคุณเลย
<laughs> กินอ่ะกินให้หมดก่อน
เออแม่พูดจริง ถ้าเกิดเอาแบบเตาปิ้งมันแบบรู้สึกว่ามันจะมีไม่ไหม้แม่
อืม มันจะหอมด้วยถ้าเตานั้นมันเหมือนไม่สุกเห็นน้องซื้อมาแล้ว มันมันมันเหมือนแบบเรียกว่าถ่าน
มันเละเละตุ้มเป๊ะ
อืม ไม่เห็นแล้วมัน จะได้ไงน้องซื้อมามันก็ทิ้ง
อืม หวานจัง
มันจะอันนี้มันจะมีความเป็นแบบเขาเรียกว่าความเป็นเตาถ่านความมีไหม้รสชาติมันอร่อย มันเหมือนจะสุกอ่ะพูดง่าย เตานั้นมันมันมันไม่ออกมาจากเตาแล้ว
เดินไปหาอะไรอร่อยนะไม่กินอ่ะ
มันจะไม่สุก
พ่อบอกใคร
ยุค ประหยัดพี่น้องกินซ้ำนี่ล่ะ ยุคเศรษฐกิจฝืดฝืดเพียง ข้าว ข้าวกล่อง
เอาญาติหมากแพง
อืม ข้าวยากหมากแพงเงินหายาก
ผมไม่ได้กินยำปูม้า
อืม กินแค่อยู่ครับ กินแค่อิ่ม
ขึ้นไฟเหลืองเนี่ย
เอาเลย ก็มีแต่อยู่แล้ว แต่พวกเรา ดาราเหมือนยังรำ ดารายังมันยอม
หนูจะกินยำอะไร
ไอ้ยำปูม้าสดอะนั่นปลายำปูม้าสุกนั่นน่ะ ก็เหมือนมันมันมองหน้าของเรา
ปูมันมองหน้าใครยังไงมันไม่บอกว่าอยากกินฉันหรอกเลย
ไข่ดาวเยิ่มๆพี่น้อง
เออ
อืม
แบบคือเก่าคือเก่า
แต่พี่เก้าพี่น้องเก มาพี่น้องมา
โหคำใหญ่มาก
อืม ตัวของวางเต็มเลยมาเด้อ ไว้ข้าวเซวัน
อยากวัวแต่ก็ไม่รู้
เมื่อเช้าหนูไปดูอยู่นี่ไง
เมื่อเช้ามันไม่เปิดมันเปิดบ่ายสอง
มา สำรวจเบื้องตลาดเซวันพี่น้อง
ไม่หนูก็ดูข้างนอกก็ได้
โอ้มันไม่ได้ไปดูไข่เลยแม่
โอ้คนมาย่างหลายไปเลยนะเพราะ
ถ้าหนูเข้าไปคนหนึ่งกล้าไหมล่ะ
ท่านหลายไปเลยหรอกคนยังน้อยอยู่
แต่ต้องมีโทรศัพท์ไปด้วย
ไม่ว่า ไม่ว่าไม่มีคนเข้าหรอก
ไม่อยากรู้ ก็เป็นเจ้าของ
อืมก็กิน เอาอีกนิดนิด
เออกินปูม้า
แม่คำมันใหญ่เกินไปอ่ะ
ก็กินไม่ได้
อะไร
ไม่ไปกินยำปูมา
กินเอาเลยพออิ่มแล้วแค่นี้อยู่แล้ว
ปูม้าสุกอ่ะ ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไม่เอากินนั่นอ่ะ
ในปลาระเบิดเอามาใส่นี่
ยังไง
กูจะกินไข่ด้านมันไข่ด้านน่ะ
ฮะเรื่องไหนมี
ทำยังไงพี่น้อง
ไม่ต้องมีเลยไม่ไข่ด้าน
ไข่ด้านนะไข่ด้านเหมือนหน้าแซมเหรอ
ไม่มันถึง
เนี่ย
บางเดินไปเดินไปดูรอตรงนี้ก่อนนะ
มีคนแอบมองผมกินข้าวเลยนะ น่าจะหิวด้วย
ฮะฮะ
นู่น
เหรอเหรอ เหรอ
แสดงว่าพอกินข้าวเหรอ
ไข่พอ
ปลาระเบิด ไม่ไปไม่ไปไปหนูไป
เนี่ยอะไรฮะ
ไม่ไปหรอก ไปหลายคนแล้วไปซื้ออะไร
น่ากลัวผี
หืม
น่ากลัว
อืม มาเลยพี่น้อง อาหารราคาประหยัด สามสิบบาทอิ่ม อืม ข้าวยากหมากแพงนะช่วงนี้ กินประหยัดประหยัด <laughs> เนาะเราก็คล่อง ข้าวอยาก โอเคครับ
อิ่ม
คลิป เดินตลาดเซฟวันวันนี้ก็ ประมาณนี้เนาะ
อิ่มเกินไป
สำหรับคลิป การท่องเที่ยว
แห่งประเทศไทย
ของ อ่า ลุ่มน้ำโขงก็ยังลงให้ดูเรื่อยๆครับ อี พี ที่แปดที่เก้ามาแล้ว มาครึ่งทางแล้วก็
โอ้ไกล
ฝากติดตามคลิปด้วยครับ VjitBlog ใน YouTube นะ
อืม